บุญญฤทธิ์มือเซตทีมชาติไทยเคลื่อนไหวหลังคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 ครั้งที่ 4 ปี 2023 รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติบาห์เรน 3 เซตรวดผงาดคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ส่วนบาห์เรนคว้ารองแชมป์ไปครอง ขณะที่อันดับ 3 ตกเป็นของเกาหลีใต้ ล่าสุดฟลุกบุญญฤทธิ์วงศ์ธรมือเซตทีมชาติไทยออกมาเคลื่อนไหวโดยได้โพสต์รูปธงชาติพร้อมข้อความว่าเรื่องจริงปะเนี่ยะแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 โดยวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรกได้สิทธิ์เป็น1ใน 8 ทีมเข้าแข่งขันรายการ FIVB Challenger Cup 2023 วันที่ 27-30 กรกฎาคม ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ต่อไปโดยแฟนวอลเลย์บอลพร้อมใจยกย่องจังหวะสุดเท่ของบุญญฤทธิ์วงศ์ธรมือเซตทีมชาติไทยซึ่งช่วยให้ทีมได้แต้มก่อนเป็นแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 โดยเกมดังกล่าวมีจังหวะที่แฟนลูกยางชื่นชอบแชร์ในโลกโซเชียลเป็นช็อตที่ฟลุกบุญญฤทธิ์วงศ์ธรมือเซตทีมชาติไทยวิ่งไป under บอลกลับมาโดยใช้เท้ายันป้ายข้างสนามสุดท้ายอนุรักษ์พันรำบล็อกเอาไว้ได้ช่วยให้ทีมได้คะแนนด้านโค้ชปาร์คเผยว่านี่คือจุดเริ่มต้นวอลเลย์บอลชายไทยหลังคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 โค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอนเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้เปิดใจหลังจากมีส่วนสำคัญทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเราเพิ่งเริ่มต้นจริงๆหลังจากนี้เข้าใจว่ามันเหนื่อยในทุกๆนาทีจะทำมันอย่างดีที่สุดโดยตนเองเพิ่งจะมาทำทีมได้แค่3 เดือนรู้ว่าเป็นระยะเวลาไม่นานในการทำทีมชาติและเขาเองก็จะทำอย่างเต็มที่นักกีฬาทุกคนรับฟังเขามีจิตใจพร้อมปรับเปลี่ยนปรับตัวเข้าหากันผลลัพธ์ออกมาได้ในทางที่ดีหลังจากนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมันค่อนข้างยากแต่ก็จะทำเต็มที่ผู้สื่อข่าวถามโค้ชปาร์คว่าทำไมไม่ค่อยยิ้มโค้ชปาร์คตอบว่าก็อยากจะยิ้มช่วงการแข่งขันแต่ว่ายิ้มไม่ได้จริงๆอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ